สวัสดีครับผม ยกย่อครับยกย่อ ฝากติดตามนะครับผม นี่ครับผม เสบียง ชมเพลินๆกันไปเลยครับผม มากล่องเว้ยมากล่องเว้ยเฮ้ยเห็นมาโดนแล้วครับนี่ อืมตัวใหญ่เลยครับ มันก็ตั้งกล้องขึ้นนะ ตัวดงๆเลยตัวใหญ่เลย นี่ครับผมดอกแรกครับมันก็ตั้งกล้องพอดีเลย แม่มันหมานพี่น้องมันหมานเหมือน ข้างนอกข้างในกัน เดี๋ยวหาให้ร้านไปเฮ็ด กินไปเรียนอยู่ดอก
ทำอะไรเมนูอะไรต้องดูก่อน
อืมมาอีกแล้วครับ ใส่ปลาใส่ปลาแดดเดียวครับ อุ้ยลมลมลม
ของร้าน
กินโรงเรียนได้พอดคน อืมอืมนี่เฮ็ดเลยครับ อ่ามาแบบต่อเนื่องต่อเนื่องครับพี่น้อง และค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆ หืมข่าวจริงนี่หืม โอ้โหตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยตัวตัวนี้ครับวะ โอ้ยอย่าเล่นพี่ละอย่าเล่นพี่ละเออ โอ้ยสองตัว สองตัวนี่โลนิดๆน่าจะได้นะพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องพี่น้อง ตัวยังไงเลยครับ อืม พี่น้อง ดีจะตกใจเลย นี่นอนนอนอยู่นอนอยู่
นอนเลย
นิ่งเลยอ่ะ ก้อนโต
แวะไปบอกมัน
นี่ดูดู นั่นเห็นปะ
ถ้าสวายมันยังไม่ไปเลย
เดินไปไหนดิ
เอาเถอะ ยอมมันไม่กระตุก
ไปทำไมกันนี่
การทอดปลาบางทีติดไม่เท่าที่ควร
นี่ติดไหมเนี่ยติดไหมเนี่ยโดดลงๆเนี่ย
เอาล่ะ ไปไป ไป
มันเป็นเอียงที่แบบแสลงมากๆเลย เอาวางก่อน
จับพอ พรุ่งนี้ทอด
โล
เอาพรุ่งนี้ทอดเที่ยงทอดเลยไหมตากปลาสะดวกสะดวก
น่าจะเที่ยง
เอาสิบโมงกว่ารีบ เออยังไม่ได้ถามมากูเลยเป็นไงเอาไม้มากินหกตัว
หืม
ปลา
ทำไม
เอามาให้เขากินหกตัวแล้วไม่ถามเลยว่าไงตรงไหน ชุดนั้นแหละชุดที่แบ่งมันตัวนึงอ่ะ
อยู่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 โอ้โหเกือบเกือบ โอ้ยข้าหนึ่งแดงพี่น้อง โอ้โห
ตีมาจากต้ลิ่งนี่หว่า
เอ ย เกือบ
ตีมาจากตลิ่งเลยวะเนี่ยมาจากริมโน้น
นี่ครับข้าหนึ่งแดงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
นี่เอาขยะ
นี่ครับข้าหนึ่งแดงนะครับพี่น้องโอ้ย อือ
อยากจะให้แก๊งนั้นมารอ
เป็นโลเป็นโล
มารออยู่หัวสะพานนะ ออกที่ไป ดูเขาจะออก
หืม มีติงมีติง ติงเบาๆ
เอ้ยน่าโอ้โห
เฮ้ย ทีละโตสองโตนะ ฮึฮึนี่มีโดดมีโดด เอาหน้าหน้า ไม่ได้ดูเลย
ดูแล้วมั้งตรงนี้
หืมหืม ดึบ ดึบนั่น
เขี่ยย้อยตรงนี้ เขี่ยย้อยตรงจะเทียบคนก็
อ่า เดี๋ยวครับผม ถึงแล้วครับผมสุดท้ายแล้ว ครับเค้กหนุ่มอีสานครับ มือได้มาโค้มเดี๋ยวครับผม
เอาทำตามปลา
นี่ตรงท้ายครับ อืม โอ้ยปลานิ่นตัวใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงไกล นี่ปลานิ่นข้อน้ำสาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ